พอล สโคลบอกว่า DNA แมนยูไม่ใช่แบบนี้ แมนยูที่เป็นแมนยูจริงๆ คือเวลาเล่นในบ้าน แมนยูก็คงต้องแบบ เล่นได้อย่างดุดัน และแฟนบอลจะนั่งไม่ติด ทุกคนจะคอยเชียร์แมนยูอยู่อย่างไม่ห่าง จะตะโกนเชียร์แมนยูอยู่ทุกวินาที ปีกจะต้องเลี้ยงเจาะ ผ่ากองหลังคู่แข่ง ไปยิงในกรอบเขตโทษให้ได้ และแมนยูที่ผมเคยเห็นก็คือ ทุกวินาทีของเขาจะเน้นเกมรุก มากกว่าเกมรับ แต่รูเบน อโมริมเนี่ย ไม่ใช่ DNA แมนยูอย่างแน่นอน และเชื่อว่า พี่เจ๋งรูเบน อโมริมเนี่ย จะไม่สามารถอยู่กับแมนยูได้ไปมากกว่านี้แล้ว เพราะเขายังไม่ได้โค้ชที่ใช่สำหรับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด สำหรับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดจะต้องเป็นเหมือนเซอร์อเล็กซ์ เฟอร์กูสันเท่านั้น สไตล์คล้ายๆอย่างนั้น เป็นธรรมชาติในการเกมรุกมากกว่าเน้นเกมรับ เน้นการทำประตูมากกว่าเน้นเกมแพ็กรับ